ผลงานไฟต์นี้
ก็ ภูมิใจครับ
เออภูมิใจ อะไรครับวันนี้
ก็ภูมิใจในตัวเองที่ทำได้ครับไฟต์นี้
ที่ทำได้เพราะว่าก่อนชกเราเป็นรอง
ครับ ครับ
กดดันไหม
ก็เฉยๆก็มีกดดันนิดนึงครับ
เฉยๆ
ขอบคุณเสี่ยเบสแล้วก็เสี่ยจิมมี่ด้วยครับ
อืม แล้วก็วันนี้เรามั่นใจยกไหนเนี่ยที่ทำให้เราคว้าชัยมาได้น้องชาย
ก็ ยก3กับยก4ครับ
ลูกไหนครับ
ก็ลูก ล็อกตีเข่าครับคอหน้าแทงเข่า
อืมมั่นใจเลย
ครับ
วันนี้มีอาชีพเท่าไหร่ครับ
ก็
30,000 40,000
30,000 40,000ครับ
จากใครบ้างครับ
ก็ขอบคุณเสี่ยเบสแล้วก็เสี่ยจิมมี่ครับ
อ่า อ่า
ครับ
แล้วเป็นไงเราต้องไปเสริมจุดไหนให้ดีกว่านี้น้องชาย
ก็ค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยครับ
พัฒนาไปเรื่อยๆวันนี้ชัยชนะไฟต์นี้เป็นไฟต์ที่ไหนนะครับ
ครับ ก็ถ้าเริ่มใหม่ก็นับหนึ่งใหม่ครับ
อ๋อเพิ่งกลับมาแจ้งเกิดได้เป็นไงหลังกลับมาชนะไฟต์นี้คิดว่าร่างกายประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ใช่ครับ ก็ 80-90% ได้ครับ
โอ้อยากขอบคุณใครบ้างอ่ะ
ก็ขอบคุณเฮียนุ้ยแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆเทรนเนอร์ในค่ายครับ
อ่ะ อืม
ก็ขอบคุณมากครับไฟต์นี้ผมทำได้แล้วนะครับ
เราเป็นคนจังหวัด
จังหวัดบุรีรัมย์ครับ
บอก FC ชาวบุรีรัมย์และทั่วสายที่ติดตามเราหน่อย
ก็ฝากพี่น้องชาวบุรีรัมย์ ที่เป็นกำลังใจ ที่เชียร์ผมนะครับ วันนี้ผมทำได้แล้วครับขอบคุณมากครับ
ยินดีด้วยครับน้องชาย